เฮ้ย โฟกัสไม่อยู่ห้องทุกคนวันนี้นะเราคิดเกมอะไรออกแล้วทุกคนเดี๋ยววันนี้นะผมเนี่ยจะแอบในห้องโฟกัสหนึ่งวัน ดูนะว่าผมเนี่ยจะสามารถแอบโฟกัสได้เนียนไหมตอนนี้โฟกัสไปไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้ต้องหาที่แอบก่อนแล้ว เฮ้ยเอาเป็นตรงนั้นละกัน ตรงนี้น่าจะดีนะแต่ว่าอุ้ยเตียงโฟกัสนุ่มจังเลยทุกคน โอ้ยนอนเราก็เริ่มง่วงแล้ว โฟกัสไปไหนเนี่ยทุกคนตอนนี้ไม่แน่ใจแต่นั่งเล่นก่อนละกัน นอนแผ่ร้องแอนอนแผ่ร้องแอเฮ้ย เฮ้ยเสียงเหมือนโฟกัสทุกคน จังหวะนี้ผมต้องแอบแล้ว ผมนะผมจะแอบเป็นหมอนข้างแล้วกันไปเริ่ม อืมอืมโอ้ยโอ้ยอืมอ่ะพอไปเอ้ย เอาไป
กินข้าวอิ่มแล้วดูการ์ตูนต่อดีกว่า
เฮ้ยทุกคนเหมือนเสียงจะมาแล้วว่ะตอนนี้ผมจะเป็นหมอนข้างนะดูนะว่าโฟกัสจะจับได้หรือเปล่าเนี่ยผมว่าเนียนอยู่นะ เนียนอยู่เนียนอยู่ แอบก่อนแอบก่อนแอบแอบแอบ
ฮะ ไม่น่าโดดแรงเลยดูการ์ตูนต่อดีกว่าอันนี้เราดูเรื่องนี้ไว้ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่เราจะลงไปกินข้าวผ้าห่มยังไม่ม้วนอย่างนี้เลยอะ ใครม้วนผ้าห่มเราเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกดูการ์ตูนดีกว่า น่าจะเป็นหมอนข้างหรือเปล่าเนี่ยแม่อาจจะซื้อหมอนข้างมาให้เราใหม่ไหนลองสิ เฮ้ย ทำไมหมอนข้างแปลกๆแต่เจอก็นุ่มดีนะ นี่โหสนุกมากเลยเนี่ย
ทุกคนตอนนี้โฟกัสอยู่ใกล้ๆผมเลยอะแล้วเมื่อกี้ก็มานอนด้วยนะเฮ้ยดีนะไม่ถูกจับได้อะเดี๋ยวเราโฟกัสไปที่อื่นแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนที่แอบกันนะทุกคน
นี่สนุกมาก โอ้ยนี่เราดูการ์ตูนจนง่วงแล้วเนี่ย ขอนอนสักงีบนึงแล้วกันปิดก่อน นอนนอนนอน
อุ้ย หลับแล้วเนี่ยต้องเปลี่ยนที่แอบก่อน <laughs> เราจะแอบตรง ตรงนู้นแล้วกันตรงนู้น นี่ทุกคนตอนนี้เราแอบอยู่นะโฟกัสหลับไม่รู้ตัวเลยเนี่ยเราแอบอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ยังไม่ตื่น ยังไม่ตื่น เฮ้ยโฟกัสยังหลับอยู่เลยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโฟกัสดีแล้วทุกคนอย่างนี้แสดงว่ากำลังตื่น my god เฮ้ย อย่างนี้ต้องแอบก่อนนะทุกคนเฮ้ย
<coughs> กี่โมงแล้วเนี่ย สามทุ่มแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย สามทุ่มแล้วลืมทำการบ้านไม่ได้แล้วเราต้องรีบไปทำการบ้าน โอ้ยไม่ได้แล้วต้องทำการบ้านโหนี่เรานอนจนเพลินเลยนะเนี่ย การวาดศิลปะให้เราวาดรูป เราจะวาดรูปอะไรดีอะงั้นวาดรูปแบบสวยๆเลยละกันเป็น เป็นตัวเอ๊ะตัวนี้ตัวนี้ แบบจะเหมือนไหมเนี่ย นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วผลงานของเรา โอ้ย ก็นั่งวาดมาตั้งนานแล้วเนี่ย รู้สึกเริ่มเริ่มปวดท้องแล้วไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
ทุกคนเห็นไหมโฟกัสไปเข้าห้องน้ำแล้วงั้นเราจะวาดรูปให้โฟกัสละกัน อืม ในนี้ต้องมีต้องมีหนวดนะหนวดเราต้องอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เป็นหนวดเหรอต้องมีหนวดสินี่หนวดนี่ก็หนวดต้องยาวหน่อยนะเพราะเป็นแมวใช่ไหมล่ะแล้วก็ที่สำคัญนะต้องมีเขาเรียกว่าอะไร secret ต้องแบบงงว่าเอ๊ะจะได้เป็นอะไรนะนี่เลย เข้าด้วย เฮ้ย เสียงโฟกัสกดชักโครกแสดงว่าโฟกัสเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วดิอย่างนี้ต้องรีบหนีต้อง ลายเซ็นเอาไว้ก่อนไปแล้วอันนี้
โล่งแล้วเราไปชื่นชมผลงานของเราต่อดีกว่า เดี๋ยวตกแต่งเพิ่มสักหน่อยก็สวยแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ตอนที่เราไปเข้าห้องน้ำของพวกนี้ก็วางอยู่กับที่นี่ แล้วมันมาวางตรงนี้ได้ไงอะ แบบเก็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 บ เฮ้ย สงสัยเล่นแล้วไม่รู้ตัวไงลืมลืม เรียงเหมือนเดิมเรียงเหมือนเดิม แหมชื่นชมผลงานต่อชื่นชมผลงาน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไม รูปของเรา มันมีการตกแต่งขึ้นมาด้วยอะไปเข้าห้ ห้องน้ำแค่แป๊บเดียวเองอะเนี่ยโอ้ต้องมาวาดใหม่หมดเลยเหรอเนี่ยอย่าให้รู้นะ ว่าแก อยู่ตรงไหน วาดใหม่ก็ได้กี่โมงสี่ทุ่มแล้ว อ๋อ พอวันนี้ สงสัยต้องพกสมุดไปด้วยทุกที่แล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยทุกคนตอนนี้เหมือนว่าโฟกัสจะยังไม่รู้ตัวเลยอะอย่างนี้แล้วก็เชลเลยดิ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนอย่าเข้าห้องน้ำอะ เฮ้ยงั้นเราคงต้องใช้ห้องน้ำโฟกัสแล้วล่ะกดอะไรให้เรียบร้อย เดี๋ยวมาทุกคนดูซิผมเนี่ยจะเนียนไหม ปิดเรียบร้อยแล้วงั้นเราอือกันแล้วทุกคน อืออือโอ้โห ส้มตำปลาร้า กินของไม่สุก โอ้โห บิดบิด
กิบดีบดีดอบดอบ yes yes แย่ โคตรเจ๋งอ่ะโหเราก็วาดรูปสวยเหมือนกันนะเนี่ยนี่โหน่ากลัวมาก เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย กลิ่นอะไรเหม็นๆน่ะ กลิ่นมาจากห้องน้ำเหรอ โอ๊ยปากกาตกทำตกเอง กลิ่นเหมือน กลิ่นเหมือนส้มตำเลยอะ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นๆปนมาด้วย อืมเฮ้ยเดี๋ยวนะ เสียงอะไรอะ เสียงกดชักโครกนี่ แต่เราก็กดชักโครกไปตั้งนานแล้วนะ แล้วมันมีเสียงกดชักโครกมานี่ไงอะ หรือว่าผี Skibidi bidi dom dom yes yes Skibidi bidi dom dom ดีมจะมีจริงอะ Skibidi Toilet มีจริงเหรอเนี่ย Oh my god โอ๊ยไม่อยู่แล้วโอ๊ยช่วยด้วย ผี Skibidi
ลงแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็ ค่อยออกไปแล้วกันนะทุกคน ออกไปเลย โฟกัสกลัวหลับตามิดเลยทุกคน งั้นเราออกไปข้างนอกห้องแล้วกัน แกล้งโฟกัสเบื่อแล้ว ว้าอ่ะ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 
เสียงขำของ เฮ้ยเฮ้ย เสียงขำของ Skibidi เหรอเนี่ย ผี Skibidi มีจริงอ้าวผี Skibidi อ้าวผี Skibidi ตายแล้วไปขอพ่อกับแม่นอนด้วยดีกว่าอ้าว
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน